มานะคะ ได้เวลา ทำอาหาร ข้าวผัดให้น้องแมว โอเคไหมจ๊ะ รักนะจุ๊บจุ๊บ มาเรามาทำอาหารให้น้องแมวกันนะคะเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันอร่อยอร่อยอร่อยก็ต้องอาหารน้องแมวนะจ๊ะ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 จ๊ะจ๊ะ ข้าว หุงเสร็จใหม่ๆร้อนๆ ไข่ไก่ จัดไปอย่าให้เสียนะจ๊ะ จัดไป จัดไป ถ้าร้อนๆเลยนะพี่น้อง เดี๋ยวเกาะไข่ก่อน เอาอันนั้นมันไว้ เขาเรียกอะไร เอาไว้บีบ ปลา ข้าว นี่อาหารน้องแมวนะเนี่ย ข้าวอันนี้มากเลย นะ ข้าวรุ่นนี้ ข้าวนิ่มดีเด้พี่น้อง นะคะข้าวนิ่มดี ก็เลยไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะคะ เดี๋ยววันนี้เขาก็จะมา เขาเรียกอะไรอ่ะ ตำบักหุ่งกินกับข้าวดีกว่านะ ผัดข้าวให้แมวทุกวันนะคะ เสร็จแล้ว ข้าวน้องแมว กระติ่งกระดิ่งแมวมากเลยอาหาร ข้าวน้องแมวข้าวน้องแมว ข้าวหุงใหม่ๆเลยนะจ๊ะ ข้าวใหม่ๆเลยจ้า อะไรมันจะเลิศเลอ perfect ขนาดนั้น จัดไปค่ะ